ครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ นี่คือรายการธรรมและทัศนชีวิตนะครับ วันนี้เป็นวัน ศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผมวศิน อินทสระ จะได้มาพบกับท่านผู้ฟังในรายการ ธรรมและทัศนชีวิต นะครับ เมื่อเมื่อวานนี้ ก็ได้คุยกับท่านผู้ฟัง ไว้ในเรื่องของปัญญา แล้วก็ พูดถึงเรื่องปฏิภาณ ปฏิภาณซึ่งเป็นผลรวมของปัญญา ได้กล่าวถึง อานิสงส์อานุภาพหรือความดีของปฏิภาณเอาไว้ หลายอย่าง จนทำให้ท่านผู้ฟังบางท่าน สงสัยว่าปฏิภาณนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ก็ได้ได้บอกไปบ้างแล้วนะครับว่าเกิดจากการ ที่มันสะสมปัญญา ทีนี้ก็ จะให้ หลักอีก หลายประการ หรือว่าบางประการ สำหรับให้ให้ท่านผู้ฟังเอาไป พินิจพิจารณาหรือนำไปใช้ดู ในเรื่องเหตุเกิดของปฏิภาณ ประการที่หนึ่งนะครับก็เกี่ยวกับดุลยพินิจ ดุลยพินิจ ที่ ใช้คำภาษาอังกฤษว่า discrimination แปลว่าดุลยพินิจ discrimination หมายความว่าหาทางเลือก ที่ดีที่สุด ในบรรดาทางหลายๆทาง มีทางเลือกอยู่หลายทาง ก็หาทางเลือกที่ดีที่สุด ขอยกตัวอย่าง พระพุทธเจ้านะครับ ลองดูพุทธจริยา ว่า ระหว่างทางเลือก ที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ซึ่งทุกคนสนับสนุน พระราชบิดาก็สนับสนุนแล้วก็พยายาม ที่จะให้ไปทางนั้น แต่พระพุทธเจ้าทรงเลือก เป็น ทางเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงเลือกทางเป็นพระพุทธเจ้า ลองนึกดูว่าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิกับเป็นพระพุทธเจ้า อันไหนดีกว่า อันนี้ท่าน คงต้องใช้ดุลยพินิจอยู่นาน และในที่สุดก็ตัดสินพระทัย ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าผลออกมาว่า ดีกว่าเยอะเลย ดีกว่าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เยอะเลย เพราะว่าถ้าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มาถึงเวลานี้ก็คงจะ ไม่มีใครรู้จักพระสิทธัตถะจักรพรรดิแล้ว แต่ตรงกันข้ามเวลานี้ มีคนรู้จักสิทธัตถะพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ในใน ที่มาจากเจ้าชายสิทธัตถะ ทั่วโลก แล้วก็มีคนเคารพนับถือทั่วโลก ทีนี้เมื่อได้ตรัสรู้แล้ว เพราะเหตุไรจึงได้ทรงเลือกเสด็จไปเมืองราชคฤห์ แทนการเสด็จมากบิลพัสซึ่งเป็น บ้านปิตุภูมิของพระองค์ มาตุภูมิปิตุภูมิของพระองค์ นั่นก็เป็นทางเลือกคือลังเลเหมือนกันว่าจะเสด็จไปไหน จะไปกบิลพัสหรือว่าจะไปราชคฤห์ ในที่สุดก็ตัดสินพระทัยไปราชคฤห์ก่อน แล้วก็ไปโปรดใครต่อใครที่เมืองราชคฤห์ จนถึงนักบวชสำคัญสำคัญในเมืองราชคฤห์ กระแสข่าวพระเกียรติคุณก็แพร่สะพัด มา อย่างกบิลพัส จนพระเจ้าสุทโธทนะทนอยู่ไม่ไหว ส่งราชทูตไปทูลเชิญเสด็จ หลายครั้ง จึงได้เสด็จมากบิลพัส ทำนองนี้ครับคือดุลยพินิจ พวกเราพวกเราที่เป็นคนธรรมดา ก็ลองใช้วิธีนี้ดู เมื่อมีทางเลือกหลายๆทางว่าจะ ทำอย่างไรก็ลองเลือกดู ว่าระหว่างทางนั้นกับทางนี้สิ่งนั้นกับสิ่งนี้ เรื่องนั้นกับเรื่องนี้ เมื่อมาเทียบกันดูแล้วจะเอาอะไร อันนี้เป็นเรื่องของดุลยพินิจ ซึ่งเป็นเหตุประการหนึ่งของปฏิภาณ ถ้าเราคิดบ่อยๆ ทำบ่อยๆก็จะเกิด ความว่องไวขึ้น ในการเลือกในการตัดสินใจ แล้วก็ประการที่สองนะครับเรียกว่าคิดให้ลึก คิดลงไปให้ลึกเจาะลงไปให้ลึก ที่เรียกว่า penetrating insight หรือนิพเพธิกปัญญา เจาะ เจาะลงไปให้ลึก ไม่คิดอะไรเผินๆ แต่ว่าเจาะลึกลงไปถึงเบื้องหลัง ของสิ่งนั้นๆของปรากฏการณ์ ส่วนมากปรากฏการณ์มันเป็นสิ่งที่ปรากฏให้เราเห็น ง่ายๆ แต่ว่ามันมีเบื้องหลังที่สลับซับซ้อน ซึ่งคนไม่ค่อยรู้ เวลานี้มีเหตุการณ์ ทางศาสนาเกิดขึ้นในบ้านเรา ก็เป็นปรากฏการณ์ ที่ ต่อเนื่อง ต่อเนื่องมาเป็นเวลานานหลายเดือน จะต้องมีเบื้องหลังที่สลับซับซ้อนอยู่ มันไม่ใช่มีเท้าเท่าที่เห็น ทั้งทั้ง ทุกด้านไม่ว่าจะเป็น ในกลุ่มไหนจะต้องมีอะไรอยู่ สลับซับซ้อนอยู่ ทีนี้ท่านลองนึกดูผมโยงไปถึงพุทธจริยาอีกสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันวิสาขะ โอกาสที่ผมจะพูดเรื่องวิสาขะก็คงจะน้อย แต่ว่าจะโยงเหตุการณ์ ของพระพุทธเจ้าให้ดูฟัง วันวิสาขะเป็นวันที่เราระลึกถึงพระพุทธเจ้า ทีนี้ลองนึกดูว่าคนสามัญในสมัยพระองค์ เขาก็เห็นเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย ทุกคนก็เห็น แต่ทุกคนก็ยอมแพ้ แต่พระพุทธเจ้าทรงคิดลึก กว่าคนสามัญ ทรงคิดว่าน่าจะมีทางแก้ น่าจะมีทางแก้เรื่องเกิดแก่เจ็บตาย